ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Ball Happiness Investor นะครับก็มีเพื่อนๆของเรานะครับหลังไมค์ถามผมกันเข้ามานะว่ามันจะมีอาชีพอะไรอยู่หรอที่เรียกได้ว่าสามารถทำเงินหลักล้านต่อเดือนได้แบบสบายๆโดยที่ตัวของเราไม่ต้องลงแรงหรือลงเวลามากมายนักนะครับวันนี้ผมเลยตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันไอเดียตรงนี้กันนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อของคลิปในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนั่นเองนะแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็ต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนนะว่ามีเพื่อนๆของเราหลังไมค์ถามผมกันเข้ามาตามหัวข้อของคลิปในวันนี้เลยนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะได้เงินหลักล้านต่อเดือนแบบสบายๆไม่ต้องลำบากไม่ต้องลงแรงมากนะครับมันจะมีวิธีไหนที่สามารถทำได้บ้างนะครับวันนี้ผมเลยจะมาแชร์ไอเดียตรงนี้กันนิดนึงนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงรายละเอียดของคลิปนี้กันสักนิดนึงก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับที่แถบด้านล่างผมได้แปะเอาไว้นะว่าปัจจุบันผมทำกลุ่มลับนะครับที่เรียกได้ว่าห้องลับนักลงทุนกลุ่มนี้จะเน้นไปที่การคัดหุ้นนะครับซึ่งคุณสามารถสมัครครั้งเดียวแล้วก็อยู่ด้วยกันยาวๆพบเจอกันตัวเป็นๆกับผมในช่องทางซูมแบบสดๆกันได้เลยทักตอบสดๆกันได้ด้วยเช่นเดียวกันสมัครครั้งเดียวอยู่ยันสิ้นปีเลยนะครับถ้าสนใจก็ทักเข้าไปได้เช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกจะเรียนทางซูมแต่สนใจอยากจะเรียนทางช่องทางวิดีโอก็สามารถสมัครมาเป็นสมาชิกในห้องเรียนวงในได้ด้วยเช่นเดียวกันสามารถเรียนวิดีโอแบบบุฟเฟ่เป็นแบบรายเดือนกันนะครับผมถ้าสนใจก็ทักเข้าไปที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับหวังว่าพวกเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมและย้อนกลับมาครับในหัวข้อที่เราจะมาคุยกันนะว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถทำเงินหลักล้านต่อเดือนได้สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกคือตอนนี้เนี่ยคุณกำลังปักธงไปที่ตัวเลขของเงินอยู่นั่นเองซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะได้รับเงินในปริมาณที่มากสมมติผมตีต่างอย่างที่บอกเนาะหลักล้านต่อเดือนก็คือตีเลขกลมๆไปที่1ล้านบาทกันแล้วกันนะนั่นหมายความว่าคุณต้องมีความเข้าใจในสิ่งที่สำคัญนี้ก่อนนะว่าเงินมันจะมาได้อย่างไรนะซึ่งแน่นอนที่สุดครับมันมีความเป็นไปได้นะว่าเงินของคุณในแต่ละวันตอนที่คุณเกิดคุณอาจจะได้มาจากพ่อแม่ของคุณให้คุณเดอกไหมคุณก็ได้เงินเขามาแต่มันจะถึงล้านหรือเปล่าต่อเดือนอันนี้มันก็แล้วแต่คนนะว่าที่บ้านร่ำรวยมากขนาดไหนอันนี้แต่ละครอบครัวก็จะมีความแตกต่างกันหรือว่าถ้าเกิดคุณเติบโตขึ้นนะคุณสามารถหารายได้เข้ามาในชีวิตของคุณได้หรือเปล่าเช่นบางคนอาจจะรับจ็อบพิเศษสอนเสริมพิเศษคุณสามารถทำหลักล้านต่อเดือนได้หรือเปล่าหรือพอคุณเริ่มทำงานนะครับคุณก็จะพบเจอว่าการทำงานประจำมันก็อยู่ที่ว่าคุณเรียกเงินเดือนของคุณมากน้อยขนาดไหนระหว่างเส้นทางของคุณคุณสามารถที่จะ ยกระดับรายได้ของคุณต่อเดือนเข้าไปได้หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเรามานั่งคิดดีๆครับหลักล้านต่อเดือนคุณต้องเข้าใจนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องนะว่าคุณปักธงที่เท่าไหร่ แต่มันสำคัญที่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะได้เม็ดเงินคำถามของคุณมันพูดถึงอาชีพว่าอาชีพอะไรจะสามารถทำได้ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพ แต่มันเกี่ยวกับว่าหนึ่งวันนี้คุณรับผิดชอบอะไรอยู่ คุณกำลังใช้ความรับผิดชอบใช้ตัวของคุณในการแก้ปัญหาหรือรับผิดชอบอะไรให้กับลูกค้าของคุณกันแน่ยิ่งระดับความรับผิดชอบที่มันสูงมากขึ้น มันจะช่วยให้คุณครับสามารถแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ยิ่งใหญ่มากขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างยิ่งใหญ่มากขึ้น คุณก็จะสามารถได้เงินมากขึ้นด้วย เช่นเดียวกันพูดง่ายๆครับลองจินตนาการถึงคนที่เป็นหมอเขารับผิดชอบชีวิตของคนนึกออกไหมเขาก็สามารถได้เงินมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่บางคนเนี่ยคุณอาจจะเป็นพนักงานทำความสะอาด ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่คุณจะสังเกตเห็นว่าความรับผิดชอบของคุณมันจะมีความไม่เท่ากันอยู่ มันเลยส่งผลให้ตัวของคุณมีรายได้น้อยกว่านั่นเอง ดังนั้นถ้าเราพูดถึงระดับความรับผิดชอบที่สูงจะทำให้คุณครับสามารถได้เงินที่มาก ยกตัวอย่างอาชีพประเภทหนึ่งนะครับที่ผมก็เคยผ่านมาเช่นเดียวกัน คือการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นายหน้าอสังหาริมทรัพย์คุณต้องเข้าใจว่าแน่นอนครับมันเป็นการไม่ได้ใช้ทุนอะไรใด ๆ เลยนะแต่สิ่งที่คุณต้องใช้คือใช้เวลานั่นเองนะแต่ถามว่าโจทย์ของเราเราบอกว่าอยากจะได้มาง่ายๆ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรคำว่าง่ายหรือยากมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเปรียบเทียบกับอะไร ถ้าเกิดว่าวันแรกที่คุณเริ่มทำปฏิเสธไม่ได้ครับ คุณไม่ได้มีความรู้อะไร คุณไม่ได้มีประสบการณ์อะไร คุณจะรู้สึกว่าการทำสิ่งนั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้แรงใช้พลังงาน และมันก็อาจจะยากสำหรับคุณก็เป็นไปได้ แต่เชื่อผมสิครับว่าวันที่คุณเป็นนายหน้าจนถึงระดับที่เรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพเกิดขึ้นครับ คุณเริ่มทำงานได้คล่องแคล่วว่องไวมีความสามารถมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าการได้เงินมาแต่ละครั้งมันอาจจะง่ายขึ้นก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแสดงว่ายากหรือง่ายอยู่ที่ว่าคุณเปรียบเทียบกับอะไร และแน่นอนครับปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่เขาขายบ้านเขารับผิดชอบชีวิตของคน2คนเป็นอย่างน้อยเลยนะครับ คนแรกคือฝั่งของผู้ซื้อเรื่องของแม้ผู้ซื้อเนี่ยเขาก็ต้องสนองความต้องการของผู้ซื้อว่าเขาอยากได้แบบไหนยังไงสเปคตรงตามความต้องการหรือเปล่าหรือตาม budget ได้หรือเปล่า ในฝั่งของผู้ขายบางคนอาจจะอยากขายเพราะว่าอยากจะปลดภาระหนี้เกิดขึ้นนั่นหมายความว่ามันก็ต้องมีการเจรจาต่อรองตัวของเขาก็ไปช่วยแก้ปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งความรับผิดชอบของเขามันผูกกับทั้งสองฝั่งนึกออกไหมมันเลยทำให้ทุกครั้งที่เขาปิดการขายในบ้านแต่ละหลังหรือว่าคอนโดแต่ละห้องมันสามารถแก้ปัญหาในระดับที่มันใหญ่มากกว่าปกติทั่วไปเลยทำให้เขามีรายได้เข้ามามากขึ้น แล้วบางคนครับที่เขาเป็นนายหน้าอสังหาเขาก็ประยุกต์ครับสไตล์นักลงทุนนั่นคือไปหาบ้านที่มันสภาพทรุดโทรมมาแล้วเขาก็เอามา renovate ควบคุมต้นทุนต่างๆเกิดขึ้นได้นึกออกไหมซึ่งแน่นอนครับบางหลังก็อาจจะได้กำไรหลัก 400,000 500,000 หรือ 600,000 เกิดขึ้นก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วคุณลองคิดภาพว่าถ้าเกิดเขามีทรัพย์อย่างนี้เข้ามาเเรื่อยๆและเขาสามารถโอนกรรมสิทธิ์ทุกๆเดือนนะเดือนนึงสัก2หลังเกิดขึ้นได้ได้กำไรระดับนี้เกิดขึ้นได้นั่นหมายความว่าเดือนหนึ่งเขาก็สามารถทำรายได้หลักล้านเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพนะแต่มันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณแก้ปัญหาอะไรใดๆให้กับผู้คนอยู่บ้างล่ะครับและระดับการแก้ปัญหาของคุณมันยิ่งใหญ่หรือเปล่าโอเคไหมนี่คือหัวใจที่สำคัญอย่างมากนะครับซึ่งจะสังเกตเห็นนะว่าคนที่เขาเป็นนายหน้าเขาแค่ตั้งเป้าให้ได้เดือนละ2หลังอย่างที่ผมพูดถึงนะครับกับทรัพย์ที่มัน renovate แล้วก็เอาไปขายต่อตลาดแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียรูปแบบที่1ที่สามารถทำได้นะกับเดือนละหลักล้านบาทไม่ได้ยากจนเกินไปนะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้แต่ฉันไม่สามารถขายทรัพย์หรือว่ารับผิดชอบในระดับนั้นได้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกันอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาชีพเลยมันอยู่ที่ระดับความรับผิดชอบถ้าวันนี้คุณรู้ตัวดีนะว่าระดับความรับผิดชอบที่คุณกำลังทำอยู่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือว่ามันแบบไม่ได้ช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากอะไรขนาดนั้นสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงลองมาดูครับสมมติระดับการแก้ปัญหาของคุณมันอาจจะไม่ได้สูงมากเช่นคุณอาจจะขายของออนไลน์เนาะและสินค้าของคุณเนี่ยมันก็คือแบบเป็นของที่มีกันทั่วไปเช่นอาจจะเป็นเครื่องสำอางอาจจะเป็นครีมอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปแล้ว1ชิ้นของคุณคุณอาจจะขายสักประมาณ200บาทโดยประมาณหลายคนอาจจะบอกโห200บาทมันแพงเกินไปหรือเปล่าอันนี้มันก็แล้วแต่คนเดี๋ยวไหมแต่สมมติผมตีตัวเลขกลมๆสัก200บาทถ้าคุณอยากจะสามารถทำให้ได้เดือนละหลักล้านบาทคุณจะสังเกตเห็นว่าการแก้ปัญหาของคุณมันไม่ได้ยิ่งใหญ่มากมายอะไรขนาดนั้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเล่นนั่นคือคุณจำเป็นต้องเล่นกับปริมาณของผู้คนเข้าไปเสริมนั่นเองครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณขายได้200บาทต่อกระปุกเนี่ยออกไปแสดงว่าคุณจะต้องขายทั้งหมดเท่าไหร่ 50,000 กระปุกต่อเดือนนะครับคุณจึงสามารถทำเงินหลัก1ล้านบาทต่อเดือนเกิดขึ้นได้นึกออกปะเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตัวอย่าง2ตัวอย่างที่ผมยกให้คุณเห็นมันมีความแตกต่างกันเพราะคุณต้องเข้าใจว่าคุณปักธงที่1ล้านบาทนึกออกปะตัวเงินมันเกิดจากระดับในการแก้ปัญหาหรือว่าระดับในความรับผิดชอบของคุณถ้าปัญหานั้นยิ่งใหญ่มากแน่นอนครับตัวเงินมันก็จะมากขึ้นกับตัวระดับของปัญหาหรือตัวเคสตรงนั้นนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าระดับปัญหาของคุณมันไม่ได้ยิ่งใหญ่มากมายขนาดนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตหรือว่าประสบการณ์ใดๆของผู้คนสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็ต้องเล่นจำนวนนั่นเองเหมือนเคสของขายของออนไลน์ที่ผมพูดถึง200บาทแต่คุณขายได้ 50,000 ชิ้นคุณก็ทำหลักล้านเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนี่ยังไม่นับช่องทางที่แบบว่าเป็นตัวแทนต่อๆกันมาเป็นลักษณะของโครงข่ายหรือเครือข่ายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนะว่าตกลงแล้วมันไม่ได้อยู่ที่อาชีพแต่มันอยู่ที่ระดับในการแก้ปัญหาหรือจำนวนในการแก้ปัญหาของคุณนั่นเองก็ลองไปดูกันนะครับผมก็หวังว่าแนวคิดของคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมและสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ ได้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยได้ให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม